อยู่นาก็ เปิดพัดลมได้นะครับ ตันตันตันนะครับ เล่นด้วยเบอร์สามไปเลยนะครับ นะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่ผม เอ่อเอา พัดลมพลังงานโซล่านะครับใช้แบตเตอรี่ ใช้พลังงานอันนี้ก็ได้นะครับ ก็ขอ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสระไพศาล Channel นะครับวันนี้ผมจะมา ทำหลายอย่างนะครับ ผูกเปลนอน เอ่อเอาสายลำโพงมาทำสเปคคอนใหม่นะครับ แล้วก็ ขึงผ้าสแลม ให้มันเป็นร่มของปลาในกระชังนะครับ หลังจากเสร็จจากงานเครื่องเสียงนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ เป็นปัญหา เกี่ยวกับ โควิดนะครับโควิดระบาด โควิดระบาด แถวบ้านโคกสะอาดตำบลปังกูอำเภอประโคนชัยนะครับ ทำให้หลายๆฝ่าย เดือดร้อนมากนะครับ ติดคนรวยมาเดือดร้อนคนจนนะครับ ก็ไม่สามารถจะ จัดกิจกรรมหรือจัดงานอะไรได้ครับ ถ้าชุมนุมกันก็ คน จำกัดประมาณห้าสิบคนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ วันนี้อยู่นาก็มาใช้ทดสอบพัดลม กับแบตเตอรี่มอไซค์นะครับ กำลังไฟห้าแอมป์ ก็พอที่จะ เปิดพัดลมด้วยเบอร์สาม ครับ พัดลมตัวนี้มันไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่เพราะว่าเป็นพัดลมโซล่าครับ มันกินพลังงานแบตเตอรี่ครับเป็นพลังงานโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้อากาศแดดร่มลมตกนะครับไม่รู้ว่า ตอนเย็นจะเป็นอากาศยังไงบ้างก็ยังไม่รู้นะครับวันนี้ ก็รอติดตาม ดูกันตอนต่อไปนะครับ ครับ ผมเองก็ อยู่บ้านเฉยๆไม่เป็นนะครับถ้าอยู่บ้านปุ๊บก็จะนอนอย่างเดียวครับ ไม่อยากจะนอนครับอยากจะทำอะไรให้มันมีประโยชน์นะครับ จะทำอะไรให้มีประโยชน์บ้าง ครับ ไม่ได้อยู่หายใจทิ้งไปวันๆนะครับ ครับ วันนี้อากาศ อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ก็ พาทุกคนมาชม พลังงานแบตเตอรี่นี่ครับ สามารถเปิดพัดลมได้นะครับ นะครับ ที่ผมเคยลงคลิปไป เมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ วันนี้ก็ได้มา อัปเดตใหม่ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ บรรยากาศที่กระท่อม นะครับ วันนี้ก็เตรียมเสบียงอาหารมา พยายามเวลาหิวนะครับ บรรยากาศท้องทุ่งนา มานั่งดูน้ำ พลังงานโซล่า ดูดน้ำ จากข้างล่างมาปล่อยลงสระนะครับ วันนี้กินน้ำเป๊ปซี่กับน้ำโค้กนะครับ ก็จะพยายามมาอัปเดตให้ ทุกคนทุกท่านได้ชม การ ใช้ชีวิตประจำวัน ของคนเราว่า มีทำอะไรบ้างครับ ต่อสู้ในชีวิตประจำวันนะครับ ก็ เมื่อเช้าผมก็เพิ่ง ไปประโคนชัยมาเหตุการณ์มันก็ปกติครับ ไม่ปกติแต่ในโรงพยาบาลนะครับ ปิดปรับปรุง ล้าง ฆ่าเชื้อพ่นอะไรต่างๆครับในห้องอุบัติเหตุฉุกเฉินครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับ ก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ